จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ได้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสปา โดยทั่วไปหมายถึงการบำบัดดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ด้วยวิธีตามธรรมชาติที่ใช้น้ำเป็นองค์ประกอบในการบำบัด ด้วยวิธีการแพทย์ทางเลือกอื่นๆ ที่ควบคู่ไปกับสมุนไพรและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ จนทำให้สปาไทยมีความโดดเด่นได้รับการยอมรับทั้งจากชาวไทยและชาวต่างชาติ และจากความหลากหลายของศาสตร์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของสปาไทย ทำให้การเดินทางเพื่อหาความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสปาไทย จึงไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้นะคะจะขอเริ่มต้นโดยการที่กบแนนเขาจะออกเดินทางต่อไปยังเชียงใหม่ เพื่อทำความรู้จักกับอีกหนึ่งศาสตร์แห่งการนวดสปาค่ะ
และเรื่องราวของสปานะคะยังมีอีกหลากหลายรูปแบบให้เราได้เรียนรู้กันค่ะ ดังนั้นนะคะเนนจึงพาคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่เต๋าการ์เด้นเฮลท์สปาแอนด์รีสอร์ทที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะนับว่าเป็นการให้บริการสปาอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่เขาบอกว่ามีการนำเอาศาสตร์จีน ศาสตร์ไทยและตะวันตกเนี่ยเข้ามาผสมรวมกันนะคะ และก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าการให้บริการสปาในรูปแบบนี้เขาทำกันอย่างไรและน่าสนใจมากน้อยสักเพียงใดค่ะ คุณหมอคะอย่างที่นี่อะค่ะมีการบริการทางด้านสปาในรูปแบบไหนอะคะ
Medical Spa นะครับก็คือ
ค่ะ
เป็นการบริการสปาที่มีการแพทย์เข้ามาผสมผสาน ซึ่งการแพทย์ของเราจะเป็นการแพทย์แบบผสมผสานแนวตะวันตกกับตะวันออกเข้าด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งเต๋าการ์เด้นเฮลท์สปานี้นะคะจะแตกต่างจากสปาทั่วๆไป ตรงที่เน้นรูปแบบการให้บริการดูแลด้านสุขภาพแบบธรรมชาติบำบัด หรือที่เรียกว่า Holistic Medical Spa ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้ผสมผสานการดูแลรักษาสุขภาพแบบจีน คือศาสตร์เต๋าเข้ากับแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย โดยมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์แขนงต่างๆ คอยให้บริการด้านสุขภาพ และออกแบบสปาให้กับผู้มารับบริการค่ะ ซึ่งรูปแบบการให้บริการนั้นจะขึ้นอยู่กับสุขภาพของร่างกายลูกค้าแต่ละท่านค่ะ โดยทางคุณหมอและทีมที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพ จะแนะนำแนวทางและวิธีการฟื้นฟูดูแลสุขภาพแก่ลูกค้าแต่ละท่านเป็นการส่วนตัว เพื่อให้การบำบัดรักษาเป็นไปได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ โดยหลักๆแล้วนะคะ ก็จะเน้นไปที่การนวดและการฝังเข็ม เพื่อเป็นการขับพิษออกจากร่างกายค่ะ
ก็คือการรักษาการบำบัดในเรื่องของสปาที่เนี่ยคืออาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพที่คุณหมอบอกว่ามีการนำเอาศาสตร์จีนแล้วก็ศาสตร์ตะวันตกเนี่ยมาใช้ด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
อย่างถ้าเป็นศาสตร์จีนที่เนี่ยนำด้านไหนมาใช้อะคะคุณหมอ
ครับ ครับจุด จุดเด่นของ ของ อ่า ศาสตร์ทางด้านของแผนจีนที่นี่นะครับ ที่เรา อ่า มาใช้ก็คือปรับ ปรับสมดุลของ สมดุลของเลือดลม ก็คือปรับชี่นะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่าชี่นะครับผม ชี่ก็คือพลังงาน พลังงานชีวิตของเรานั่นแหละนะครับ ก็คือเราจะปรับพลังชี่ตรงนี้ให้ดีขึ้นก่อน ซึ่งตรงนี้เราจะมีการออกกำลังกายด้วยวิธีการ อ่า ที่เขาเรียกว่าชี่กงนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการปรับระบบชี่ให้หมุนเวียนดีขึ้นด้วยวิธีการฝังเข็มนะครับหรือมีการนวดนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ผสมผสานกับศาสตร์ตรงนี้เข้าไปแล้ว ได้แก่การนวดท้องนะครับ การนวดท้องที่เราเรียกว่าชิเนซัง แล้วก็มีการนวดขับพิษต่างๆนะครับ ก็คือเราเรียกว่านวดกระใสนะครับ
ค่ะ
โดยขั้นตอนแรกของผู้ที่มาใช้บริการนะคะ ก็จะเริ่มจากการสอบถามอาการว่าเจ็บป่วยหรือว่าปวดเมื่อยตรงส่วนไหนของร่างกาย จากนั้นก็จะทำการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาค่าสารพิษในร่างกาย รวมไปถึงดูเกล็ดเลือด ซึ่งเกล็ดเลือดนั้นนะคะ คุณหมอบอกว่าสามารถบ่งบอกอาการเจ็บป่วยในร่างกายของคนเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
เริ่มต้นนะคะพี่นักกายภาพบำบัดเนี่ยเขาก็จะมาตรวจโครงสร้างร่างกายของแนนค่ะ โดยที่จะให้แนนเนี่ยยืนอยู่กับกระจกบานใหญ่ๆบานนี้นะคะ แล้วก็เพื่อดูสรีระต่างๆนะคะก็จะยืนอยู่ด้านหลังแล้วก็กดตามจุดต่างๆค่ะ เพื่อสำรวจ
ซึ่งห้องนี้นะคะ คุณหมอก็จะทำการดูแลโครงสร้างของร่างกายว่าเรานั้นเป็นอย่างไร จากนั้นนะคะก็จะออกแบบทรีทเมนต์สปาให้เหมาะสมกับคนที่มาใช้บริการค่ะ
เขาบอกว่าของแนนนี่ก็คืออาจจะไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมากนะคะ ดังนั้นคืออาจจะมีการนวดแค่ผ่อนคลายเส้นธรรมดา แล้วก็อาจจะมีการไปฝึกลมหายใจด้วยเพื่อให้ระบบภายในได้สมดุลนะคะ
และก่อนการทำทรีทเมนต์สปานั้นนะคะ คุณหมอบอกว่าจะต้องขับสารพิษทางด้านอารมณ์และจิตใจออกก่อน โดยการฝึกลมหายใจเข้าออกอย่างที่แนนได้ทำอยู่นี่แหละค่ะ
การล้างพิษอารมณ์
ครับ
มันมันมีลักษณะยังไงอะคะคุณหมอ
อ๋อ
มันเกี่ยวข้องกันยังไงกับการทำสปา
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานเลยจริงๆเราต้องการปรับสมดุลหรือว่าสมดุลทางด้านอารมณ์ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติ บางคนอาจจะเครียดมา บางคนอาจจะมีอาการซึมเศร้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อมาพักผ่อนกับเราแล้วเนี่ยเขาต้องปรับสมดุลหรือสมดุลทางด้านอารมณ์ของเราเนี่ย
อืม
ให้ดีก่อน การฝึกของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสาธิตต่อไปเป็นบางส่วนที่ฝึกฝึกเกี่ยวกับการขับพิษทางด้านอารมณ์ของเรา ก็เราเรียกว่า Six Healing Sounds นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งของการฝึกที่นี่นะครับตรงนี้มันมองเห็นด้วยตาไม่ได้ แต่จะรู้สึกได้หลังจากที่เราได้ฝึกปฏิบัติไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ ครับ เริ่มจากการปรับลมหายใจให้ช้าๆก่อนนะครับ
ค่ะต้องหลับตาด้วย
การปรับลมหายใจช้าๆนะครับหลับตานะครับ
ค่ะ
หายใจช้าๆ สบายๆนะครับ
คุณหมอบอกว่าการหายใจคือชีวิตนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่หายใจไม่ถูกต้อง ส่งผลให้สุขภาพไม่ดีและเกิดโรค การฝึกลมหายใจนะคะ จึงช่วยเพิ่มการหายใจและการแก้ไขให้หายใจอย่างถูกต้องและดีขึ้นค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำการฝึกนะคะ เพื่อที่จะช่วยในการล้างพิษทางด้านอารมณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้คุณหมอบอกว่าก็จะมีการนวดในแบบที่ใช้ศาสตร์ของปรัชญาเต๋าเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นก็คือการนวดแบบเรื่องของระบบท้อง
ใช่ครับเป็นศาสตร์
เดี๋ยวไปดูว่าศาสตร์จีนที่เขาใช้ในการนวดเนี่ยจะเป็นยังไงจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากการที่เราเห็นเรื่องของการนวดทั่วไปอย่างไรค่ะพี่เอกคะอย่างที่เนี่ยค่ะ คือเอ่อมีการนำเอาศาสตร์จีนต่างๆมาใช้ในการนวดสปาใช่ไหมคะ อย่างการนวดแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการนวดแบบไหนอะคะ
อ่าตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าการนวดชิเนซังนะครับ
ค่ะ
จะเป็นเหมือนการอ่านวดอ่าอวัยวะภายในช่องท้องแล้วก็พวกลำไส้ใหญ่ตับม้ามอะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็นการช่วยแบบว่าเปิดออร์แกนภายในเพื่อให้พลังงานกับร่างกายไปทุกส่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การนวดท้องนะคะ แบบที่เรียกว่าชิเนซัง เป็นศาสตร์การนวดที่ยึดแนวทางของจุดลมปราณต่างๆ ตามแบบฉบับของลัทธิเต๋าของจีนค่ะ การนวดหน้าท้องเพื่อล้างพิษเป็นการนวดที่เป็นเอกลักษณ์นะคะของเต๋าการ์เด้น เพื่อการนวดอวัยวะภายใน เทคนิคการนวดก็จะนวดตรงสะดือและพื้นที่โดยรอบบริเวณหน้าท้อง ซึ่งเป็นศูนย์รวมอารมณ์ความเครียดและอารมณ์เชิงลบที่สะสมอยู่ ซึ่งคุณหมอบอกว่าผู้นวดนะคะจะต้องศึกษาร่ำเรียนจนรู้จักแต่ละจุดเป็นอย่างดี รู้จักการเปิดประตูลม เพื่อกำหนดทิศทางการไหลเวียนของโลหิตให้มีประสิทธิภาพที่ดีเห็นผล ที่สำคัญนะคะ ท้องยังเป็นแหล่งรวมของอวัยวะสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นปอด หัวใจ ม้าม ตับ ไต ไส้ กระเพาะ โดยแต่ละจุดนั้นนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ทั้งทางกายภาพและจิตใจ ถ้าหากนวดแบบไม่ถูกวิธีนะคะ ก็อาจจะส่งผลเสียกว่าผลดีได้นั่นเองค่ะ
แล้วการเอ่อการนวดสปาแบบแบบชิเนซังเนี้ยก็คือเห็นวิธีการนวดก็คือจะเป็นแบบศาสตร์จีนใช่ไหมคะแล้วศาสตร์ไทยที่บอกว่ามีการนำเอามาใช้เกี่ยวข้องด้วยนี่เป็นส่วนไหนอะคะพี่เอก
ศาสตร์ไทยนะครับก็คือเราจะใช้น้ำมันที่เป็นของไทยผลิตจากไทยทั้งหมดก็จะมีน้ำมันตะไคร้น้ำมันไพลแล้วก็น้ำมันมะกอกซึ่งเราเอามาผสมรวมกันใช้สำหรับการนวดผ่อนคลายด้านนี้ครับผม
อืม ค่ะ อ๋อ
ที่สำคัญน้ำมันก็จะต้องเป็นน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเพื่อช่วยให้ผู้นวดนั้นรู้สึกสดชื่นผ่อนคลายนั่นเองค่ะ
การนวดสปานะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ การนวดแบบชิเนซังก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะที่มีการนำเอาศาสตร์จีนมาใช้ร่วมด้วยค่ะ
นอกจากน้ำมันแล้วนะคะกะทิคั้นสดที่ได้จากลูกมะพร้าวก็ยังถูกนำมาใช้ทำสปาหรูสร้างชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลกสปามะพร้าวจะเป็นอย่างไรจะเอาอะไรของมะพร้าวมาทำสปาบ้างช่วงหน้าได้ทราบแน่นอนค่ะ
ช่วงกบจูเนียร์ปี แปด Teen Age Create ไทย ได้เวลาติวเข้มเด็กไทยหัวใจสารคดี ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายที่ร่วมตบเท้าเข้าค่ายสนุกคิดพิชิตซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี แปด
ก็ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาค่ะ
นี่ก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับเตรียมทีมมาหลายปีแล้วครับ
ซึ่งนอกจากน้องๆกว่า สามร้อย ชีวิตแล้วในงานนี้ยังได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีที่มาให้โอวาทพร้อมมอบทุนผลิตสารคดีสำหรับน้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ ทีม
ขอบคุณทางด้านทีวีบูรพานะครับที่จัดรายการดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับมันเป็นความรู้ที่พี่ๆกบนอกกะลาสั่งสมมาเป็นเวลาหลายสิบปี
หวังว่าน้องๆจะเอาในส่วนนี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะต้องบอกว่าการเรียนรู้นอกห้องเนี่ยมันมีที่ไหนที่สามารถที่จะมาเทรนเราครบได้ทุกขั้นตอนแบบนี้
เบื้องหลังบรรยากาศในงานจะสนุกและอัดแน่นไปด้วยความรู้ขนาดไหนติดตามได้สัปดาห์หน้าครับ
ทำไมต้องเอาน้ำกะทิมาใส่ตอนขั้นตอนตอนล้างเท้าอะค่ะ?